มาดูกันที่พายุฤดูร้อนนะคะกระหน่ำบ้านโป่งเสาไฟฟ้าแรงสูงล้มสิบแปดต้นค่ะบ้านเรือนเสียหายกว่าห้าสิบหลังคาเรือนไก่จมน้ำเสียชีวิตกว่า หนึ่งหมื่น ตัวค่ะ ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากฝ่ายความมั่นคงของอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีว่าเมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะได้เกิดเหตุพายุฤดูร้อนในพื้นที่อำเภอบ้านโป่งหลายตำบลได้รับความเสียหายอาทิตำบลหนองประหมอตำบลคุ้งพยอมตำบลเบิกไพรตำบลลาดบัวขาวสำรวจพบว่าเสาไฟฟ้าแรงสูงล้มจำนวน สิบแปด ต้นบ้านเรือนเสียหายกว่า ห้าสิบ หลังคาเรือนไก่ไข่ไก่เนื้อจมน้ำตายกว่า หนึ่งหมื่น ตัวค่ะแต่ไม่มีผู้ที่รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเบื้องต้นนั้นทางด้านขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ร่วมสำรวจจำนวนราษฎรและครัวเรือนที่ได้รับความเสียหายเพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ไปก่อนนายสินชัยสุวรรณพฤกษ์นายกเทศมนตรีตำบลเบิกไพรนายสมบัติจินศิลป์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคุ้งพยอมได้ให้เจ้าหน้าที่ตั้งโต๊ะรับแจ้งเรื่องราวความเสียหายจากพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มมีชาวบ้านมาแจ้งแล้วกว่า ห้าสิบ หลังคาเรือนส่วนใหญ่เป็นกระเบื้องมุงหลังคาที่ถูกลมพัดตกลงมาแตกในเบื้องต้นนะคะได้ให้การช่วยเหลือเป็นวัสดุก่อสร้างไปบ้างบางส่วนแล้วค่ะด้านนายพรศักดิ์เสถียรรุจิกานนท์ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาบ้านโป่งแจ้งว่ามีเสาไฟฟ้าแรงสูงช่วงถนนสายเบิกไพรหนองปลาหมอได้ล้มหักลงมาจำนวน สิบแปด ต้นทำให้ราษฎรในพื้นที่หมู่ที่สามไม่มีไฟฟ้าใช้ตลอดทั้งคืนได้ให้ช่างเร่งดำเนินการแก้ไขโดยด่วนซึ่งคาดว่าในช่วงสายของวันถัดไปก็จะสามารถใช้ไฟกันได้อย่างชั่วคราวไปก่อนนะคะสำหรับตำบลคุ้งพยอมผู้ประกอบการเลี้ยงไก่ไข่และไก่เนื้อจำนวนเจ็ดรายได้รับความเสียหายอย่างหนักค่ะเช่นบ้านของผู้ใหญ่องค์อาจขุนทองและนางจำเรียงภูแก้วหมู่ที่เจ็ดได้เลี้ยงไก่ไข่และไก่เนื้อจำนวนกว่า หนึ่งหมื่น ตัวกำหนดจับขายในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะคะแต่มาโดนพายุฝนกระหน่ำโรงเรือนพังจมน้ำไก่จมน้ำตายหมดทั้งเล้าค่ะนายถาวรพ่อค้าปศุสัตว์อำเภอบ้านโป่งได้ออกมาสำรวจความเสียหายและแจ้งว่าจะได้ให้ความช่วยเหลือเกษตรกรเลี้ยงไก่โดยเร็วเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนค่ะ
ผมอยู่บ้านเนี้ย ใช่มันมันแรกน้ำเมื่อคืนนี้แหละ
มันกว้าง ยาว
หนูหลบมานี่เร็วลูก
ลบมา
ข้าวสวยมาทางนี้ มาหลบมุมนี้เร็ว
นะ
ลำก็ได้เลย จอดจอดเอาเรือไปนู้นลำที่รถไป มันได้ลอยไป
เราไปฟังหนูเลย